ยามเย็นๆ บ้านเราครับ ฝนตกที่ภูเขานู่น นกเอี้ยงก็กำลังบินกลับรังกัน นู่นแถมาแล้ว แถมา แถมา ไปไหนไปเป็นฝูงเลย ไปแล้วครับ นกเขาก็จะไปพักผ่อนนอนหลับกัน ทำกินมาทั้งวัน นู่นฝูงนู่น นู่น นู่น ไปแล้วนก นี่ก็มาหนาๆ อย่างนี้ครับ ยามเย็น ทุ่งนาบ้านเรา ทุ่งนาบ้านเรา เขียวๆ อย่างนี้ครับ เขียวกบ เขียวๆ นาทุ่ง นาดอน นาดำ นาหว่าน โซนนี้เป็นนาหว่านครับ แต่ไปตรงนู้น นู่น นู่น ทิวเขา ทิวป่าอ้อยตรงนู้น เป็นนาดำ ใช้รถดำ <laughs> ใช้รถดำนา ชอบแบบไหนทำไปแบบนั้นครับ บ้านเรา ต้นไม้เขียวๆ ข้าวเขียวๆ บรรยากาศยามเย็นใกล้บ้านครับ เนี่ย ถนนติดอยู่นี่เลย ไม่ไกล นาหน้าบ้าน บ้านเรากับภูเขาก็ไม่ไกลอีกเช่นกัน บรรยากาศดีครับ ยามเย็นๆ เสียงนกเขาขัน เขียดจะนาก็ร้อง นกเอี้ยงก็บินกลับบ้านกลับรังกัน ยามเย็น วิถีชีวิตบ้านเราครับ ชาวเกษตรกรทำนา ก็จะเป็นไร่อ้อยโน่น เหลือเจ้าเดียวและไร่อ้อยทิวนี้นะครับ ไร่อ้อยก็เหลือ ไม่น่าจะเกิน 50 ไร่แล้ว เจ้าของก็แบ่งทำนาไป <laughs> ธรรมชาติแบบบ้านๆ ครับ ไม่ได้สวยหรู แต่ก็พออยู่ได้ครับ